ดีค่ะก็คือ เชอเองนะคะก็พอดีว่า มาไลฟ์ใหม่นะคะพอดีว่าเราเราจัดกิจกรรมนะคะในการไลฟ์สดแล้วเราก็ลองลองดูค่ะว่าเราจะเหมาะกับตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะก็คือบอกว่าเชอได้เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะในเรื่องของการไลฟ์สดแล้วก็พอดีว่ามาไลฟ์แอป TikTok ได้สองวันนะคะก็มีความรู้สึกว่าแอป TikTok เป็นแอปมหัศจรรย์มากๆเลยแล้วก็ สิ่งที่จะสิ่งที่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นมือใหม่ในแอป TikTok นะคะก็คือแบบว่าด้วยการแบบ ทักษะต่างๆนะคะที่ที่เราจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็วันนี้นะคะที่เชอขึ้นต้นด้วยหัวข้อว่า โชติรสนะคะโชติรสตำนานร้อยปีแล้วก็มาในเรื่องการสร้างแบรนด์นะคะก็พอดีว่าไม่ทราบว่าเสียงชัดไหมคะพอดีว่า ช่วยแนะนำด้วยนะคะเสียงชัดไหมแล้วก็ภาพกระตุกไหมนะคะพอดีว่า พอดีเชอเปลี่ยนสถานที่อะค่ะแล้วก็อินเทอร์เน็ตแบบแรงแรงพอไหมคะก็คือแบบว่าขอความช่วยเหลือด้วยนะคะว่าชัดไหมคะหรือว่ากดหัวใจให้ให้หน่อยนะคะพอดีว่าจะได้จะได้ดำเนินต่อไปนะคะแล้วก็จะได้แบบเป็นคลิปสวยๆแล้วก็จะได้ให้คนอื่นแบบว่าได้มาติดตามรับชมหัวข้อมากขึ้นนะคะกับกิจกรรมการไลฟ์สดนะคะก็คือการไลฟ์สดเนาะก็คือการแบ่งปันนะคะในเรื่องของการที่เอ๊ะใครมีความน่ารักอะไรใช่ไหมคะก็เหมือนกับว่า เอ่อตอนนี้คือทุกคนนะคะก็คือแบบว่าอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในสังคมโซเชียลมีเดียซึ่งแบบว่ามันเป็น แต่ละคนใช่ไหมคะก็คือแบบว่าจะมีเวลาให้กับโซเชียลมีเดียค่อนข้างที่จะมากมันเป็นมันกลายเป็นสังคมไปแล้วนะมันเป็นกลายเป็นสังคมมันกลายเป็นหนังสือมันกลายเป็นกัลยาณมิตรมันกลายเป็นทุกสิ่งมันกลายเป็นครอบครัวนะคะก็คือว่าโลกออนไลน์มันกลายเป็นครอบครัวของคุณขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เลยแบบว่า นิยามความรู้นะคะว่าเออเราเราอยากเขาเรียกว่าอะไรพลังงานถ้าว่าถ้าว่าคนรวยใช่ไหมคะคนรวยเขาต้องมีพลังงานเป็นพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกิจการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบว่าเชอก็มีความรู้สึกนะคะว่าเอ้ยทุกคนสามารถมีพลังงานได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเช่นพลังงานโซเชียลมีเดียนะคะเป็นพลังงานฟรีนะก็คือเป็นคือทุกคนสามารถคือทุกคนเป็นทุกคนมีพลังงานเป็นของตัวเองหมดนะคะก็คือแบบว่าทุกคนสามารถที่จะ สร้างตัวตนหรือว่าค้นหาความร่ำรวยได้นะคะก็ด้วยเขาเรียกว่าอะไร แหล่งแหล่งพลังงานฟรีอะค่ะนะคะก็คือแหล่งพลังงานฟรีใช่ไหมคะก็จะเป็นพลังงานสมองนะคะแล้วก็เป็นพลังงานความรู้แล้วก็พลังงาน โซเชียลมีเดียซึ่งมันเป็นพลังงานต้นทุนต้นทุนสูงบาทต้นทุนศูนย์ศูนย์บาทอย่างเงี้ยค่ะเรา เรามาแบ่งปันนะคะในเรื่องของประสบการณ์นะคะก็คือแบบว่าเชอเชอมาอัปเดตในเรื่องของการสร้างแบรนด์ยังไงได้หนึ่งร้อยล้านบาทนะคะก็คือมันเป็น มันเป็นนิยามนะคะก็คือแบบว่าด้วยแรงผลักดันด้วยด้วยการที่เชอแบบติดตามติดตามครูติดตามโค้ชแล้วเชอก็จะมาแบ่งปันความรู้นี้นะคะให้กับเพื่อนๆให้กัลยาณมิตรนะคะสนับสนุนเนาะเพราะว่าเราอยากที่จะมาสร้างสังคมเนี่ยให้มันเป็นสังคมที่น่าอยู่แล้วก็อยากจะเหมือนกับว่า เอ่ออยากให้ทุกคนแบบเสพข่าวหรือว่าเสพอะไรที่ดีๆอะค่ะเพราะว่าบางคนแบบว่าเสพข่าวแบบว่าเช่น เอ่ออะไรอะทุนจีนบ้างหรือว่าแอปต่างๆหรือว่าเศรษฐกิจไม่ดีหรือว่าเงินทองหายากอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบว่ามันมันถูกฝังหัวไปแล้วอะก็คือแบบว่าเวลาใครแบบเสพข่าวลบๆอะมันมันเหมือนคุณเหมือนคุณถูกฝังหัว พอคุณถูกฝังหัวแบบนั้นใช่ไหมคะคุณก็จะเชื่อทัศนคติแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าว่าถ้าคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองอะค่ะแล้วก็เอ้ยมันไม่ใช่มันสิ่งที่มันเขาเรียกว่ามันกดแรงดึงดูดอะถ้าว่าคุณคิดยังไงคุณก็จะได้แบบนั้นนะคะแล้วเชอก็เลยแบบว่าเออเราจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะแล้วก็เป็นแบบการแบ่งปันแบบความสุขให้กับเพื่อนๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็คือการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะก็คือแบบว่าเออเชอมีประสบการณ์ทางด้านนี้เนาะแล้วเราก็เออเหมือนอันนี้มาแอปไลฟ์ TikTok เนาะก็คือแบบว่าเห็นเห็นความสนุกสนานนะแบบว่าเวลาเวลาคือคือแอปแอปเนี่ยค่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นแอปสำเร็จรูปอะเนาะพอสำเร็จรูปก็เหมือนก็เหมือนว่าเออเราเราเข้ากล้องแล้วเราสวยอะเออพอเราเข้ากล้องแล้วแบบหน้าเราเนียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วแบบคือจริงๆแบบอาจจะหน้าไม่เนียนนะคือจริงๆอาจจะเป็นเป็นสิวอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่พอเราเข้ากล้องเงี้ยค่ะคือแอปมันแบบว่า แอปมันแบบว่ามันปรับให้เนาะก็คือแบบว่าสวยแล้วก็สามารถเติมเติมสีสันบนใบหน้าได้สามารถเติมแบบอยากจะได้แก้มชมพูอยากจะได้ลิปสติกหรือว่าอยากที่จะเออได้คิ้วอะไรเงี้ยค่ะก็คือสามารถตกแต่งได้แบบคือมันแบบ คือยุคนี้ค่ะมันเป็นยุคของมหัศจรรย์เนาะก็คือเป็นยุคแบบว่าเป็นยุคของแบบความคิดสร้างสรรค์นะคะก็คือแบบว่าถ้าใครแบบว่ามีถ้าใครมีความคิดสร้างสรรค์นะคะความคิดสร้างสรรค์สำหรับเชอเนี่ยเคยเคยเคยพบเคยค้นพบนะคะว่าอายุประมาณสี่สิบอ่ะเขาเรียกว่าต้องต่ำกว่าสี่สิบอ่ะมันจะมีความคิดสร้างสรรค์อยู่แต่ถ้าว่าคนอายุมากกว่าสี่สิบขึ้นไปอะค่ะมันจะมันอาจจะความคิดสร้างสรรค์อาจจะยากหน่อยเนาะก็คือแบบว่าความคิดสร้างสรรค์ก็คือแบบว่าเอ่อแต่งเติมสีสันให้กับตัวเองนะคะแล้วก็พอมีสีสันในตนเองใช่ไหมคะมันก็จะเกิดเป็นแบบเออฉันอยากจะพูดฉันอยากจะแบ่งปันฉันอยากจะให้สิ่งดีๆให้กับผู้คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะดีมากๆเลยใช่ไหมคะ เป็นการแบ่งปันกันนะคะแล้วก็เออเชิญเนาะก็มีความสนใจหลายอย่างมากเลยนะคะแล้วก็พอมาอยู่ในแอปพอมาอยู่ในแอปนี้นะคะก็คือแบบว่า เชอยังเชอยังไม่ค่อยรู้กฎกฎของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะว่าเออกฎของกฎของ TikTok เนี่ยก็คือแบบว่า มันมันมีอะไรบ้างมันมีข้อห้ามอะไรบ้างนะคะเพราะว่าแต่ว่าเชอแบบว่าได้ประสบการณ์จากการดูไลฟ์ TikTok เนาะก็คือแบบว่าคือมันคือสมัยเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรการขายอ่ะเขาเรียกว่าการขายทางทางแอป TikTok มันเยอะขึ้นนะคะก็คือแบบว่าแต่ละคนก็จะมีผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็มีแบรนด์เป็นของเป็นของตัวเองแล้วก็จะมีเครือข่ายแล้วก็พอมีเครือข่ายใช่ไหมคะก็คือจะเหมือนกับสร้างแรงบันดาลใจเหมือนกับสร้างงานนะคะคือมันเป็นมันเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถสร้างงานให้กับคนที่อยู่บ้านแล้วก็สร้างสร้างโอกาสให้กับผู้คนแบบว่าโด่งดังแล้วก็ให้ผู้คนแบบว่าขวนขวายนะคะในเรื่องของการสร้างตัวตนมากขึ้น เออสวัสดีค่ะพี่พิมพ์นะคะ ก็แบบว่าเรามาทักทายกันยามเช้านะคะ ก็คือส่งหัวใจให้เชอหน่อยนะคะ ส่งว่าเสียงชัดไหมนะคะ เสียงชัดไหมนะคะ แล้วก็พอดีว่า ภาพภาพกระตุกไหมนะคะ ก็คือแบบว่าเราก็จะได้มา เพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็เป็นการทักทายกันนะคะ ก็คือแบบว่า สามารถติดตามเชอนะคะ ได้ได้จากทางคลิปได้นะคะ ก็คือแบบว่าเป็นแบบเรื่องราวที่มันแบบตั้งแต่เด็กๆนะคะ ก็คือแบบเป็นเรื่องราวที่แบบเราเราทำคลิปทุกวันนะคะพอเราทำคลิปทุกวันนะคะ มันก็เลยแบบว่ามันก็เป็นการเติบโตในแต่ละวันนะคะ ว่าวันนี้เราเติบโตมาหนึ่งวันนะแล้วเราแบบว่าเออเราเราไลฟ์สดได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่าแต่เราแต่เรามีคลิปนะ ถ้าว่าใครสนใจอยากจะดูคลิปเราก็ไปดูได้นะ เป็นคลิปแบบว่าเป็นคลิปชีวิตประจำวันของเราที่แบบว่าเรามีการเติบโตนะคะ ก็คือว่าถ้าใครถ้าใครทำคลิปเนี่ยเขาจะรู้นะคะว่าคือคนทำคลิปเนี่ยจะแบบว่าเป็นคน create แบบว่าในแต่ละวันของตัวเองแบบแล้วก็เป็น story ในแต่ละวันเช่น เช่นแบบมีอะไรมีอะไรเล่นอย่างเงี้ยค่ะ พอมีอะไรเล่นใช่ไหมคะก็จะออกมาก็จะออกมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันนี้เนาะเชอก็แบบว่าเป็นตำหนัก เชอมีความตั้งใจว่าเชอจะทำแบรนด์โชติรสอะไรเงี้ยค่ะพอพอเรามีความตั้งใจว่าอนาคตของเราเนี่ยเราจะทำแบรนด์โชติรสซึ่งแบบว่าสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนเราเราจะมีสื่อทีวีใช่ไหมคะทุกคนจะต้องดูสื่อทีวีกันหมดเลย สื่อทีวีเนี่ยเชอเป็นคนที่เกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก็จะเป็นคนที่เป็นเป็นคนที่แบบเห็นการเติบโตมา สี่สิบ ปีนะคะ การเติบโตมา สี่สิบ ปีของของโลกโซเชียลของของโลกแบบออนไลน์แบบเนี้ยค่ะ ตั้งแต่สื่อทีวีแบบขาวดำนะคะ เป็นยุคแบบตอนเด็กๆอะค่ะที่แบบว่าเป็นสื่อทีวีตั้งแต่ขาวดำนะคะ พอสื่อทีวีขาวดำนะคะ ก็จะเป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นจอทีวีนะคะ แล้วก็โทรทัศน์สามารถซื้อได้มากขึ้นนะคะ พอโทรทัศน์สามารถซื้อได้มากขึ้นนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นยุคสมัย เช่น สมัยก่อนแบบว่า ทีวีอะค่ะจะต้องใช้เสานะคะจะต้องใช้เสาแบบรับสื่อสัญญาณกันเนาะก็คือใช้เสาแบบใช้เสาแบบแล้วแบบเวลาลมมาก็จะโยกโยกใช่ไหมคะเออแล้วก็แล้วก็เปลี่ยนถ่ายยุคอะค่ะเป็นเป็นยุคแบบเอ่อทีวีก็จะเป็นจอจอแบนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอพอทีวีเป็นจอแบนมากขึ้น แล้วพอมาปัจจุบันเนี่ยค่ะคือสามารถคือคือใครๆก็สามารถที่จะมีจอหนังแบบ สมัยก่อนเวลาจะไปดูหนังก็ต้องไปดูที่โรงหนังใช่ไหมคะแต่ยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะทุกคนสามารถที่จะมีทีวีจอแบนสามสิบนิ้วห้าสิบนิ้วแบบภายในบ้านได้อย่างเงี้ยค่ะก็คือมันเป็นมหัศจรรย์นะคะที่แบบว่า ความเจริญหรือว่า สื่อโซเชียลมีเดียนะคะก็คือสามารถที่จะ คือมันมันมันเหมาะกับทุกคนได้ไปแล้วเงี้ยค่ะ แล้วสำหรับเชอนะคะก็จะเป็นคนตัวเล็กๆนะคะพอคนตัวเล็กๆอะค่ะที่แบบที่วันหนึ่งแบบมันมีที่วันหนึ่งมีสื่อสื่อของตัวเองนะคะพอสื่อของตัวเองแบบเนี้ยค่ะก็คือเป็นสื่อออนไลน์ใช่ไหมคะพอสื่อออนไลน์ใช่ไหมคะเราก็อยากจะสร้างประสบการณ์นะคะแล้วเราก็จะแบ่งปันประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความรู้หรือเป็นทัศนคติอะไรเงี้ยค่ะแบ่งปันความรู้นะคะถ้าว่าความรู้ของเรานะคะแล้วก็ เป็นอะไรที่แบบว่าเราจะได้มาเจอกันแบบทางออนไลน์แล้วก็ทักทายกันนะคะกดหัวใจหรือว่าคอมเมนต์ได้นะคะเป็นคอมเมนต์ที่ดีๆสร้างสรรค์นะคะก็ยินดีนะคะที่ได้มาพบเจอกันนะคะก็จะเป็นโอกาสดีๆด้วยนะคะที่แบบแบบได้เจอเพื่อนวันนึงแบบว่าอาจจะไลฟ์อาจจะไลฟ์ไม่นานนะคะแต่ว่าดีใจที่ได้มาพบเจอเพื่อนๆนะคะแล้วก็ มันเป็นความมหัศจรรย์นะคะเป็นความมหัศจรรย์ของออนไลน์นะคะที่แบบว่าที่ทำให้เรามาพบเจอกันนะคะเพราะว่าโลกนี้เป็นมันกว้างมากๆเลยนะคะอย่างเช่นแบบเชออยู่แบบเชออยู่ตรงเนี้ยคือแบบไม่มีไม่มีใครนะคะแต่ว่าเชอสามารถเจอเพื่อนแบบเจอเพื่อนแบบห้าร้อยคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะภายในสิบห้านาทีเนาะภายในสิบห้านาทีเพื่อเชอเจอเพื่อนนะคะ อ่าเจอเพื่อนห้าร้อยคนอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าว่าตรงนี้คือเชอเชอก็อาจจะมีคนที่อยู่ รอบนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความมหัศจรรย์ที่เราสามารถเจอเพื่อนแบบว่าภายในสิบห้านาทีเนี่ยเราเจอเพื่อนแบบเป็นหมื่นๆคนได้ด้วยทางโลกออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบว่า มันเป็นความมหัศจรรย์ของโลกออนไลน์แล้วก็ แบบบางคนก็อยู่ต่างประเทศนะคะบางคนก็อยู่แบบเหนือบางคนก็อยู่ภาคใต้นะคะบางคนก็อยู่แบบภาคกลางอะไรเงี้ยค่ะก็คือเรามาเจอกันแล้วก็ ทุกเรื่องราวเนาะทุกเรื่องราวมันมีเหตุและผลแล้วก็ เออมันเป็นมันเป็นเหมือนกับกัลยาณมิตรที่ดีนะคะที่แบบว่าได้มาพบเจอกันนะคะแล้วก็เชอเองเนาะก็คือแบบว่าอนาคตเนาะก็คือ เชอเชอมีแบบว่าเขาเรียกว่าแบรนด์หลายตัวนะคือแบบว่า คือแบบมันเป็นเหมือนเหมือนการเติบโตของเราอะค่ะการเติบโตของเราอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าเราเราแบบใช้ทั้งเชอเชอ TikTok เชอ Channel นะคะโชติรสนะคะเชอมานอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อเพื่อที่จะมันเป็นเรื่อง story ของการเติบโตอะค่ะเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ มันเหมือนความรักอะมันเหมือนความรักอะที่แบบว่า เราจะรักมันยังไงอะหรือว่ารักตัวเองยังไงอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนแล้วว่า รักมากไหมถ้ารักมากก็จะรวยมากแบบเนี้ยค่ะเนาะก็คือถ้าถ้ารักมากก็จะรวยมากแบบเนี้ยค่ะ เราก็เลยแบบว่าถ้าเรารักในอาชีพใช่ไหมคะถ้าเรารักในอาชีพอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะ ประสบปัญหาในแต่ละอาชีพหรือว่าประสบปัญหาในแต่ละช่วงวัยนะคะเราก็ต้องรักตัวเองนะคะแล้วพอเรารักตัวเองแล้วเราก็ต้องพัฒนาตัวเองนะพอพัฒนาตัวเองอะค่ะมันก็เกิดเป็นมันแบบว่ามันมันเหมือนมันโดนทดสอบในเรื่องของความรักมาเยอะอะค่ะแบบรักที่ล้มเหลวแล้วก็เออเป็นรักที่ดีได้ยังไงนะคะก็คือการที่เราจะต้องอยู่กับมันให้ให้อย่างมีความสุขแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ เราก็อยากที่จะเป็นตำนานร้อยปีเนาะตำนานร้อยปีที่เชออยากจะเล่าก็คือแบบว่าเชอก็คือแบบอยู่ในสังคมหรือว่าอยู่ในการเลี้ยงดูตั้งแต่ปู่ย่าตายายของเชอที่แบบว่าเขาอบรมเลี้ยงดูคนสมัยก่อนคนสมัยก่อนแบบคนสมัยก่อนแบบเป็นคนที่มีความสุขนะคนที่อยู่กับท้องไร่ท้องนาเป็นคนที่มีความสุขนะคะแล้วก็ด้วยแบบปัจจัยปัจจัยสี่เนี่ยปัจจัยสี่คือฟรีนะคะปัจจัยสี่คือฟรีอย่างอาทิเช่นอะไรบ้างคะ บ้านเนาะบ้านหลังนึงเนี่ยบ้านหลังนึงนะคะเป็นเหมือนโฮมสเตย์เลยนะคะก็คือแบบว่าเอออยู่กันแบบปู่ย่าตายายเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอยู่กันเป็น family อะค่ะก็คือแบบอยู่ด้วยกันกินข้าวด้วยกันนะคะแล้วก็เออคนสมัยก่อนเนาะก็คือแบบว่า ฟรีอ่ะปัจจัยสี่ปัจจัยสี่คือฟรีนะคะก็คือแบบว่าอย่างเช่นอาหารอาหารก็อาจจะไปเขาเรียกว่าอะไรไปท้องไร่ท้องนาก็อาจจะมีดอกแคร่วงแล้วก็เขาจะมีภูมิปัญญานะคะอย่างเช่นมีหน่อมีกอไผ่อย่างเงี้ยค่ะก็ไป ได้ได้หน่อไม้มาแล้วก็จะแล้วก็มาทำอาหารอย่างเงี้ยค่ะแล้วยาเนาะยาก็คืออาจจะเป็นแบบ เป็นภูมิปัญญาค่ะว่าถ้ายาอย่างเช่นใบรางจืดอย่างเงี้ยคนคนจะรู้ว่าใบรางจืดอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะขับพิษได้แล้วก็กะเพราโหระพาก็คือเป็นยาแบบเหมือนกับยาลิ้นร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะลิ้นร้อนลิ้นเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าจะเป็นภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนนะคะในการทานอาหารที่แบบทานอาหารให้เกิดประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องของอะไรอะที่อยู่อาศัยเนาะที่อยู่อาศัยสมัยก่อนที่อยู่อาศัยสมัยก่อนก็คือแบบว่าจะง่ายนะคะเขาจะอยู่กันแบบง่ายๆเนาะก็คือแบบว่าเออเช่นบ้านไม้อย่างเงี้ยค่ะคนที่อยู่บ้านไม้เนาะก็จะเป็นยุคตั้งแต่ร้อยกว่าปีเลยนะเพราะว่ายังไงคะไม้นี่แบบว่ามันสามารถอยู่ได้นานเหมือนกันนะแล้วก็พอยุคสมัยเปลี่ยนใช่ไหมคะยุคสมัยเปลี่ยนเนาะเราก็เป็นไปตามยุคสมัยก็คือการที่เราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรเพิ่มความสะดวกสบายนะคะยุคนี้มันเป็นยุคแห่งความสะดวกสบายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เชอก็เติบโตมากับออนไลน์ใช่ไหมคะก็จะเห็นแบบการออนไลน์ก็จะมีการเติบโตทุกสมัยอะค่ะก็คือแบบว่าเริ่มตั้งแต่แอปฟ้านะคะแอปฟ้านี่แอปฟ้านี่แบบตั้งแต่สิบปีที่แล้วเนาะตั้งแต่สิบปีที่แล้วนะคะก็คือแบบตั้งแต่แบบถ่ายรูปไม่เป็นนะคะถ่ายรูปไม่เป็นแล้วก็วิดีโอไม่เป็นนะคะแล้วก็ ก็ถามคนอื่นว่าทำไมถ่ายรูปไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็ตอบเขาก็ให้กำลังใจบอกว่าเดี๋ยวก็ทำได้อย่างเงี้ยค่ะก็ใช้เวลาสิบปีนะแบบว่าบางคนเพื่อนๆบอกว่าเพื่อนๆมีปัญหาแบบไม่กล้าออกกล้องไม่กล้าถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็คือต้องไปหาเหตุผลแล้วก็ต้องไปทำความดีด้วยนะต้องไปทำความดีต้องไปทำบุญทำกุศลอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบว่าจนเราแบบ จนวันหนึ่งแบบเราพลิกขึ้นมาค่ะแบบอยู่อยู่ดีแบบวันหนึ่งมันทำได้อะใช่ไหมคือแบบการที่ทำได้ก็เหมือนกับการผัดกะเพราอะ เหมือนการผัดกะเพราอะคือครั้งแรกๆของคุณอะ คือคุณก็ผัดไม่อร่อยนะคะครั้งแรกๆของคุณอาจจะผัดไม่อร่อยแล้วก็แล้วแบบพอวันหนึ่งของคุณนะคะคือคุณอยากจะกินเมนูผัดกะเพราขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณคือคุณเคยลองทำมันแล้วอ่ะคุณเคยทำมันแล้วครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอคุณได้มาทำอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนกับว่าเราจะทำได้ทันทีอะค่ะก็เหมือนกับเชอเนี่ยเชอเคยไลฟ์สดนะคะแล้วก็ห่างหายไปสี่ห้าห้าปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเชอกลับมาใหม่เชอก็สามารถที่จะไลฟ์สดได้ทันทีเพราะว่าเรามีประสบการณ์นะคะก็คือแบบว่าเออแล้วแล้วแล้วแบบ แต่ละแอปใช่ไหมคะเขาก็จะพัฒนาฝีมือทุกคนทุกคนแบบว่าเขาพัฒนาฝีมือตลอดเวลาอย่างเช่นแอปแอป TikTok ใช่ไหมคะเขาก็จะแบบว่าเออเขารู้ปัญหาใช่ไหมคะเขารู้ปัญหาว่าเออคนต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะก็คือเขาสามารถตอบโจทย์คนได้ว่าคนต้องการความสวยงามคนต้องการความสนุกสนานคนต้องการแบบพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคนต้องการความรู้แล้วก็เออเขาก็จะพยายามที่จะเหมือนกับอะไรอะคนที่รู้ใจที่สุดใช่ไหมคนที่รู้ใจที่สุดก็คือเป็น เอ ไอ ใช่ไหมคะเวลาคุณชอบอะไรใช่ไหมคะเวลาคุณชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะขึ้นฟีดให้คุณแบบว่า เขาเรียกว่าระบบ เอ ไอ ที่เขารู้เขารู้ใจคุณทุกอย่างรู้ใจกว่าคนข้างๆตัวตัวคุณได้ไปที่แบบว่าคนข้างๆอาจจะแบบว่าไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ด้วยระบบ เอ ไอ ใช่ไหมคะที่แบบว่าเขาก็จะคุณชอบอะไรคุณชอบอาหารคุณชอบความรู้คุณชอบทัศนคติอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะขึ้นแบบขึ้นฟีดแบบนี้ให้คุณบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะพอขึ้นฟีดแบบนี้ให้บ่อยๆอะค่ะมันก็กลายเป็นแบบเป็นสังคมของคุณแล้วก็เป็นเป็นแบบเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของคุณอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ วันนี้เราก็มาแบ่งกันนะคะขอบคุณนะคะพี่พิมพ์นะคะขอบคุณค่ะ love นะคะ love นะคะ ก็คือแบบว่าวันนี้ก็เราจะเราจะมาแบ่งปันนะคะในช่วงเช้านะคะแล้วก็คือเชอเห็นโอกาสของการที่แบบถ้าใครไลฟ์สดได้เนาะมันเป็นโอกาสที่แบบคือแบบแค่แบบกดปุ่มไลฟ์อะค่ะแล้วก็พอกดปุ่มไลฟ์แล้วมันก็ทำงานได้เลยอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็เออเชอมาปรับกลยุทธ์นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็คือในเรื่องของการสร้างแบรนด์เนาะก็คือแบบว่ามันเป็นแบบว่า มันเป็นโอกาสของคนตัวเล็กๆอะค่ะที่เรียกว่าปลาเล็กกินปลาใหญ่เนาะมัน ก็คือมันเป็นโอกาสของคนตัวเล็กอะค่ะที่แบบว่าแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะคะแล้วก็งัดกลยุทธ์นะคะงัดกลยุทธ์มาทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็สร้างตัวตนนะคะบนโลกออนไลน์ถ้าว่าใครสามารถสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้อะค่ะมันก็สามารถที่จะสร้างงานแล้วก็สร้างอาชีพของคุณได้แล้วก็เป็นการป้องกันป้องกันความอิสรภาพด้วยนะคะนะคะเพราะว่าเวลาเวลาคุณถูกบังคับไปทำงานแต่เช้าอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ไม่อยากจะตื่นแบบไม่อยากจะตื่นไม่อยากจะลุกขึ้นมาทำงานใช่ไหมคะแต่ถ้าวันหนึ่งแบบว่าคุณสามารถที่จะแบ่งเวลานะคะในเรื่องการที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์อย่างไรนะคะคือถ้าคุณแบบรักถ้าคุณชอบของมันถ้าคุณชอบและคุณรัก การสร้างตัวตนหรือว่าคุณอยากจะมีธุรกิจของคุณอย่างเงี้ยค่ะคุณก็อยากที่จะลงทุนแล้วก็อยากที่จะพัฒนาแบบว่า พัฒนาตัวเองอ่ะเพื่อที่จะแบบว่าเป็นธุรกิจของคุณให้ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทุกอย่างเนาะทุกอย่างมันคือการลงทุนหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลงทุนด้วยกายวาจาใจลงทุนแบบด้วยเงินนะคะลงทุนด้วยทุกอย่างอ่ะคือแบบว่ามันมันถึงกลายเป็นแบบกลายเป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งได้นะคะเพราะว่าการการทำธุรกิจธุรกิจหนึ่งได้นะคะมันมันใช้ปัจจัยหลายอย่างมากๆเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญด้วยนะคะก็คือในเรื่องของบุญด้วยนะคะบางทีคนคนมีบุญอ่ะคนมีบุญอ่ะอย่างเช่นแบบว่าทำไมทำไมพี่คนนี้เขาแบบตำแหน่งสูงทำไมพี่คนนี้ทำไมเขารวยอย่างเงี้ยค่ะก็เพราะว่าเขามีบุญติดตัวมานะคะคือชาติที่แล้วเนี่ยเขาอาจจะแบบว่า เขาอาจจะทำบุญทอดกฐินเขาอาจจะเป็นเจ้าภาพทอดกฐินเขาอาจจะเสียสละอะไรบางอย่างแล้วพอเขาเกิดมาเขาเขาเขาเกิดมาอีกครั้งหนึ่งเงี้ยค่ะเขาก็จะเกิดมาเป็นลูกคนรวยเขาก็จะเกิดอยู่ในสังคมคนรวยอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเราเขาเขาก็เลยโชคดีกว่าคนอื่นอย่างเช่นแบบว่าทำไมพี่คนนี้แบบเป็นผู้จัดการอะไรเงี้ยเขาเพราะว่าเขาทำบุญมาอย่างเช่นเขาอาจจะเป็นเป็นกรรมการเป็นในฝ่ายบุญมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาบอกว่าสามารถที่จะบอกบุญคนอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็ บุญของเขาอะค่ะเมื่อเมื่อถึงวันหนึ่งของเขาเขาก็จะได้เป็นเป็นในสิ่งที่เขาเคยทำมาอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบว่ายุคนี้มันต้องแบบยุคแบบกัลยาณมิตรด้วยแล้วก็ยุคแบบ เอ่อบุญกิริยาสิบด้วยอะค่ะก็คือแบบว่า คือแบบอะไรอะ มันใช้บุญด้วยรอยยิ้มใช่ไหมคะใช้บุญด้วยรอยยิ้มใช้บุญด้วย เอ่อจิตใจนะคะคือแบบคนเราจะอยากจะคุยด้วยกันหรือว่าอยากที่จะแบบเออฟังน้องเขาหรือว่า มันรู้สึกสบายใจหรือว่าแบบเออ คือแบบเคยไหมคะแบบว่าเราไม่รู้จักกันนะแล้วก็บางทีไปไปไปแต่ละที่อย่างเงี้ยค่ะจะโดนกดดันจะโดนแบบถูกเอาเปรียบอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเพราะแต่ละคนเขาก็ต้องป้องกันตัวเองนะคะไม่ไม่ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดเนาะก็คือเพราะว่าแต่ละคนเขาต้องป้องกันตัวเองนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่อยากให้ใครเอาเปรียบกันเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วแบบว่ามันก็เป็นความรู้สึกแล้วก็เป็นการที่เราจะต้องเข้าใจเขานะคะเราต้องเข้าใจเขาว่าเขาแบบเคยถูกเอาเปรียบมาเนาะเขาก็เลยแบบว่าเวลาเราไปขอความช่วยเหลือหรือว่าเราอยากจะคุยกับเขาอะไรเงี้ยเขากับเขากลับคิดว่าเราจะไปเราจะไปขอความช่วยเหลือจากเขาหรือเปล่าเขาก็เลยแบบเออไม่มีไม่มีอะไรเงี้ยเขาจะกันไปเลยไม่มีไม่มีอะไรเงี้ยค่ะก็คือเพราะว่า มันก็เลยทำให้แบบ คนเราต้องแกร่งอ่ะคนเราต้องแกร่งเวลาเราจะคุยกับใครแล้วแบบว่า เวลาเราจะคุยกับใครทุกคนก็ต้องป้องกันไม่มีไม่มีไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็เป็นหลักการป้องกันของเขาใช่ไหมคะแต่เราก็ต้องเข้าใจว่าอ๋อสิ่งที่เขาคิดก็คือแบบว่าเขาคิดว่าเราจะไปขอความช่วยเหลือจากเขาแต่จริงๆเราอยากจะไปช่วยเขานะคะคือแบบว่าเราจะถามเพราะว่า พี่พี่บ้านพี่ไฟดับอ่ะพี่ต้องการเทียนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราเราอยากจะถามเขาว่าบ้านพี่ไฟดับอ่ะพี่พี่ต้องการเทียนไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยการที่เขาแบบป้องกันตัวเองอะไรเงี้ยเขาจะบอกไม่มีไม่มีแบบเขาก็ไล่เราไปเลยอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นการที่แบบว่า ก็เลยเราต้องหยิ่งด้วยเนาะเราก็ต้องหยิ่งด้วยแบบว่าไม่เป็นไรนะคะก็คือแบบว่า เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดเนาะว่าเออเรามาขายอะไรหรือเปล่าหรือว่าเราเรามีอะไรแอบแฝงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบก็เลยทำทำให้แบบว่าก็ดีอะค่ะคือก็คือแบบว่าก็คือเราก็ต้องพัฒนาตัวเองจนกว่าเขาจะเข้ามาหาเราแล้วก็อยากจะติดตามเราหรือว่าอยากจะส่งเสริมเรานะคะก็เป็นแบบว่า เป็นกำลังใจนะคะของเช้าวันนี้เนาะส่วนเช้าวันนี้นะคะเชอก็ต้องขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะเป็นเป็นการทักทายกันนะคะตอนช่วงเช้านะคะก็อยากจะมาแบ่งปันรอยยิ้มแล้วก็แบ่งปันเสียงหัวเราะแล้วก็อยากจะเริ่มต้นเช้าวันใหม่นะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะมีกำลังใจนะคะอยากให้ทุกคนนะคะมีความสุขในการทำงานถ้าว่าคุณมีความสุขในการทำงานนะคะมันจะทำให้ครอบครัวหรือ family ของคุณนะคะเขาก็ได้รับเขาก็จะได้รับพลังงานความสุขเหมือนกันนะคะแล้วก็แบ่งปันสิ่งดีๆนะคะด้วยการที่แบบว่ารอยยิ้มนะคะหรือว่าคุณไปที่ไหนคุณแบบรักอะไรชอบอะไรหรือว่าอยากจะบอกรักใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้รีบพูดนะคะเพราะว่า มันอยู่ที่คุณนะคะคือแบบอยากจะบอกรักอยากจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกรักที่หน้ากระจกก็ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นทางออกอะบางทีแบบเว้ยเราอยากจะบอกรักเขาแต่แบบว่า แต่เราไม่กล้าเนาะเราก็เราเราก็อาจจะบอกรักที่หน้ากระจกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเราก็พูดกับหน้ากระจกอะค่ะก็คือแบบ เออเรามีกำลังใจก็คือจากหน้ากระจกของเราอ่ะก็คือแบบว่าเออแบบเฮ้ยฉันสวยอย่างเงี้ยก็คือคือพูดในหน้ากระจกของเราอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบว่าอยากจะเปิดโอกาสนะคะให้ทุกคนแบบว่ามีความสุขในทุกๆวันนะคะส่วนวันนี้นะคะเชอก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ ขอบคุณพี่พิมพ์นะคะขอบคุณพี่ พี่วานะคะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ทิพย์นะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะถ้าว่าเจอกันที่ไหนนะคะก็ส่งกำลังใจให้กันและกันนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ